ถ้าเกิดว่าราคาหุ้น 2 ตัวนี้มันไม่ไปไหนวิ่งอยู่ตรง tender offer นะครับผมแนะนำให้นักลงทุนเนี่ยswap
ครับ
มันก็เลยกลายมาเป็นว่าความคลุมเครือแบบนี้ มันจะทำให้ราคาของ True กับ DTAC เนี่ยมันไม่หลุดนะครับมันไม่ได้แปลว่าราคาจะลูดลงไปเลยทีเดียวตอนนี้ราคา DTAC กับ True เนี่ยผมเคยบอกตลอดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ยังไม่ควบรวมกันงบ จะทำให้2บริษัทนี้เนี่ย มันย่อลงมาได้
การเตรียมจะควบรวมกันระหว่าง DTAC กับ True เนี่ยอัปเดตกันหน่อยหลักทรัพย์กรุงศรียังมองว่า เป็น เคสที่ดีและน่าสนใจอยู่เหมือนเดิมไหมครับพี่บอลครับอัปเดตครับเผื่อมุมมองเปลี่ยน
ครับผมครับก็ถ้าเกิดนักลงทุน ดูรายการพิจารณาแล้วก็ จำที่ผมมาออกครั้งล่าสุดได้นะครับ ผมมีมุมมองเป็นบวกนะครับ กับเรื่องของการที่ DTAC กับ True เนี่ยจะ merge กันนะครับโดยการที่ผมเนี่ยใส่ ข้อดีนะครับหรือว่าเขาเรียกว่า synergy value นะครับคือ benefit ที่จะเกิดขึ้นจากการรวมกันจากการประหยัดต้นทุนทั้งในแง่ของต้นทุนเรื่องของค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานแล้วก็ค่าใช้จ่ายในเรื่องของการลงทุนนะครับพวกนี้เนี่ยผมใส่เข้าไปในเรื่องของราคาหุ้นละทั้งตัว DTAC แล้วก็ตัว True นะครับ Target ใหม่ที่ผมเคยมาเล่าให้กับคุณยุทธนาแล้วก็ผู้ชมฟังเนี่ยอย่าง DTAC เนี่ยผมขึ้นไปที่ 54.5 นะครับแล้วก็ตัว True เนี่ยอยู่ที่ 5.7 นะครับอันเนี้ยผมบอกกับนักลงทุนว่า ให้ดูราคา2ราคานะครับราคาแรกคือถ้าเกิดว่าราคาหุ้นของ DTAC กับ True เนี่ยมันวิ่งอยู่ตรง Tender Offer นะครับอย่างตัว DTAC เนี่ย เดี๋ยวผมอัปเดตให้นักลงทุนฟังไปเลยทีเดียวนะครับ DTAC เนี่ยตอนแรกเขาทำไอ้เรื่องของตัว Tender Offer นะครับที่ 47.76 นะครับ มีการจ่ายเงินปันผลมาเนี่ยตอนแรกทุกคนคิดว่าตัว Tender Offer จะลดลงไปเหลือ 46.01 หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแต่การ
คือลบปันผลออก
ถูกครับแต่การมาเป็นว่าที่เราอ่านเรื่องของคำชี้แจงของบริษัทล่าสุดหลังจากที่ได้รับการ approve จากบอร์ดเนี่ยตัว tender offer price ยังอยู่ที่เดิม 47.76 นะครับไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
ถูกครับถูกครับ ครับแล้วก็ตัว True เนี่ยอยู่ที่ 5.07 นะครับเราบอกกับนักลงทุนว่าถ้าเกิดว่าราคาหุ้น 2 ตัวนี้มันไม่ไปไหนวิ่งอยู่ตรง tender offer นะครับผมแนะนำให้นักลงทุนเนี่ยswap
ครับ
นะครับจากตัว DTAC หรือว่าตัว True เนี่ยไปเป็นบริษัทใหม่เพราะเราเชื่อว่ามันมี synergy value ที่จะเกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆราคา DTAC กับตัว True มันวิ่งขึ้นไปแตะราคาที่เราให้ไว้อย่าง DTAC คือ 54.5 ตัว True คือ 5.7 เราบอกว่านักลงทุนขายได้เพราะว่ามันแปลว่าราคาหุ้น2ตัวนี้มันไปรับรู้เรื่องของ synergy value แล้วซึ่ง ในช่วงก่อนหน้านี้มันวิ่งไปแตะจริงๆ นะครับ
ใช่ครับ
ทั้ง 2 ตัวเลย
ทะลุด้วย ทะลุด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับทั้ง2ตัวเลยเพราะงั้นไม่แปลกที่มันจะมีแรงขายออกมานะครับถามว่ามุมมองเราเปลี่ยนหรือเปล่าไม่เปลี่ยนนะครับมองว่ายังมี synergy value อยู่ ตอนนี้ข้อดีของการที่เราถือตัว DTAC กับ True หรือว่ารอราคามันย่อลงมาเนี่ยคือการที่บริษัทไม่ยอมประกาศไอ้ตัว synergy value ตามที่เราคาดหมายไว้
เออ
นะครับ
ยังเงียบอยู่เลยครับ
เราคาดหมายถูกครับไม่ผมว่าผมอ่านไอ้ตัว minute ที่ออกมาจากบอร์ดแล้วนะครับเรื่องของ message เนี่ยผมคิดว่าเขาจะไม่ประกาศจนกว่าเขาจะรวมกันเสร็จ
ปล่อยให้มันคลุมเครือไปอย่างเงี้ยแหละครับพี่บอล
จริงๆมันก็ไม่จำเป็นนะครับว่าเขาจะต้องแจ้งกับทางตลาดแล้วนะครับว่า synergy value เนี่ยมัน exact number คือตัวเลขแบบเป๊ะๆเนี่ยเท่าไหร่เขาบอกแค่ว่าเป็นภาพของการที่รวมกันแล้วเนี่ยมัน benefit ที่จะเกิดขึ้นกับการรวมกันเนี่ยมีอะไรบ้างเขาเลมาให้เลยนะครับแต่เหมือนว่าเขาบอกว่าให้นักวิเคราะห์ ไปทำการบ้านให้นักลงทุนไปทำการบ้านกันเองว่าตกลงเลยอ่ะคิดว่า value จริงๆตรงนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่ซึ่งผมว่ามันก็แฟร์คือมันไม่ได้เป็นกฎตายตัวนะครับว่าเขาต้องบอก มันก็เลยกลายมาเป็นว่าความคลุมเครือแบบนี้ มันจะทำให้ราคาของ True กับ DTAC เนี่ยมันไม่หลุดนะครับมันไม่ได้แปลว่าราคาจะลูดลงไปเลยทีเดียวนะครับราคาเมื่อไหร่อย่าง True ต่ำกว่า5บาทผมคิดว่ากลับมาน่าสนใจเหมือนเดิมนะครับ DTAC ต่ำกว่า50ก็จะกลับมาดูน่าสนใจเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้น2ตัวเนี้ยผมยังมุมมองไม่เปลี่ยนนะครับแล้วถ้าเกิดว่าวันที่ มันมีการทำ tender กันจริงราคามันไม่ shoot ไปไกลมาก
อืม
จากไอ้ตัวราคา tender ผมยังแนะนำให้ลูกค้าแล้วก็นักลงทุนเนี่ย
ครับ
swap อยู่เดี๋ยวผมจะไล่เรียงนะครับว่า
ครับ
time frame ที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ลูกค้าที่จะเตรียมสมมติว่าคนไหนบอกไม่อยากไปต่อละเตรียม
ครับ
swap เนี่ยควรจะเตรียมตัวเมื่อไหร่
ครับพี่บอลครับนิดนึงนะครับราคา swap โทษครับราคา tender ตอนนี้ของ True เนี่ย 5.07 หรือ 5.09 ครับพี่บอล
โทษทีครับโทษทีครับโทษที 5.09 ครับคุณยุทธนาโทษทีครับ
โอเคนะครับราคา tender ครับของ True 4.09 Tender ของ DTAC ยังคงอยู่ที่ 47.76 นะครับ อันนี้ยืนยันนะครับ
ครับ
เอาละครับพี่บอลเตรียมชาร์ตมาให้ด้วยนะ โอ้โห
ใช่ครับ
นะ รูปหล่อใจดีเลยครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้นะพี่บอลนะต้องขอบคุณพี่บอลมากนะ
ครับ ครับผม
โอ้มาไม่มาเปล่ามีของติดไม้ติดมือมาด้วย
ครับ
เดี๋ยวนะพี่บอลเดี๋ยวผมขึ้นให้
<laughs> ครับผม
มาแล้วพี่ มาละพี่บอล
ครับ จริงๆไอ้ตัวหน้าแรกนะครับ มันเป็นเรื่องของการ อาจจะดูยากนิดนึงมันตัวเล็กนะครับแต่ก็เดี๋ยวผม summarize ให้กับนักลงทุนฟังแบบนี้นะครับหน้าแรกเนี่ยผมกำลังจะเล่าเรื่องของ
ครับ
time frame นะครับว่าหลังจากนี้เราควรจะ expect อะไรที่จะเกิดขึ้นกับดีลของตัว True กับตัว DTAC ได้บ้างนะครับแล้วเมื่อไหร่ที่เราไม่อยากจะไปต่อเราเตรียมที่จะทำ tender เนี่ยเราควรจะเตรียมตัวเมื่อไหร่ในการทำ tender แล้วถ้าเกิดคนอยากไปต่อเมื่อไหร่ที่หุ้นไอ้ตัวบริษัทใหม่จะเข้ามาเทรดนะครับ ผมเล่าไล่เรียงแบบนี้นะครับ เริ่มแรกเนี่ยวันที่ ประมาณสัก10 14 15นะครับเดือน กุมภานะครับมันผ่านเรื่องของตัวบอร์ด approve ไปแล้วเราเห็นราคาหุ้นมัน shoot ไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนั้นมันเป็นเรื่องของการที่บอร์ด
ครับ
approve นะครับเรื่องของดีลในการควบรวมกันของ2บริษัทนะครับหลังจากนี้เนี่ยในวันที่4เมษายนนะครับก็อีกประมาณสัก1เดือน นะครับ จะมีการ approve จาก shareholder คือผู้ถือหุ้นของทั้ง2บริษัทคือ DTAC กับตัว True นะครับเมื่อผู้ถือหุ้นapprove เรื่องของการ merge กันระหว่าง2บริษัท จะไปต่อที่ เจ้าหนี้
อืม
นะครับประมาณกลางเมษานะครับเมื่อเจ้าหนี้ approve นะครับซึ่งเจ้าหนี้เนี่ยเขาจะให้เวลาเยอะกว่าคนอื่นนะครับเพราะว่าเจ้าหนี้สามารถจะเข้าไปดูว่ามีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนถ้าเกิดว่ามันมีการควบรวมกันแล้วเขาเกิดมีความเสี่ยงเขาอาจจะบล็อกเรื่องดีลว่าเฮ้ยไม่เห็นด้วยกับการทำให้เกิดการรวมกันระหว่างตัว DTAC กับ True ก็ได้ซึ่ง ตัวเจ้าหนี้เนี่ยเขาจะมีเวลา2เดือนนะครับหลังจากที่เขารับรู้เรื่องของดีลที่เขาจะ approve แล้วคือประมาณกลางเดือนเมษาก็นับไป2เดือน นะครับพฤษภามิถุนายนนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของเจ้าหนี้ที่จะดูเรื่องของ ความเสี่ยงของเขาเองว่าเขาเสี่ยงแค่ไหนหลังจากนั้นประมาณต้นสิงหา ตานี้แหละครับอยู่ที่นักลงทุนละว่า คนไหนอยากไปต่อคนไหนไม่อยากไปต่อถ้าคนไหนไม่อยากไปต่อกับบริษัทใหม่นะครับสามารถจะทำ tender offer ได้ตามราคาที่ DTAC กับตัว True ระบุเลยนะครับอย่าง DTAC ก็คือ 7.76 นะครับ True คือ 5.09 อันนั้นทำได้เลยประมาณต้นสิงหาเตรียมตัวเลยนะครับ ก็จดไว้ว่าต้นสิงหาเนี่ยถ้าไม่อยากไปต่อรอเลย เตรียมขายที่ราคา tender นะครับ ถ้าเกิดว่าคนอยากไปต่ออยู่เฉยๆนะครับเขาจะตั้ง
อืม ครับ
process ในการที่จะ swap หุ้นของนักลงทุนนะครับไปเป็นหุ้นของบริษัทใหม่เอง ซึ่งบริษัทใหม่เนี่ยจะเริ่มเข้าซื้อขายในตลาดนะครับ จะใช้ชื่อใหม่เลยนะครับ เข้าซื้อขายในตลาดใหม่เลยนะครับ ประมาณ ปลายกันยา ทุกอย่างจะจบภายในไตรมาส 3 ไตรมาส 4 เราจะเห็นบริษัทใหม่ที่เกิดจากการรวมกันของ DTAC กับ True แน่นอน
ครับชื่อบริษัทใหม่ชัดหรือยังครับพี่บอลครับ
ครับ ยังครับยังครับผมซีตัสซีเตอร์อะไรนี่ไม่ใช่นะครับ ไอ้พวกนั้นคือบริษัทที่เขาตั้งขึ้นมาเพื่อจะเป็นบริษัทที่จะทำเรื่องของ tender offer ให้กับ 2 บริษัทนี้นะครับ
เออ
บริษัทใหม่ยังไม่มีชื่อครับผม
ครับ ครับไม่ใช่ซีตงซีตัสนะผมงงเอ๊ะมีชื่อแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ครับ
ตกลงยังนะ
ไม่ครับผมซีตัสเป็นบริษัทที่มารับทำ
ครับ
tender offer ให้กับทั้ง DTAC แล้วก็ True ครับ
ครับนะครับเอาละครับพี่บอลครับนี่คือสิ่งที่พี่บอลไล่เรียง time frame นะจากนี้ไปจนกระทั่งควบรวมกันเสร็จน่าจะเสร็จกระบวนการปลายกันยาจบไตรมาส3แล้วก็พอไตรมาส4ก็จะเกิดบริษัทใหม่ซึ่งเกิดจากการควบรวมกันระหว่าง DTAC กับ True ใหม่เอี่ยมอ่องให้เราได้เห็นนะครับ พี่บอลครับก่อนจะคุยต่อนะครับ พี่บอลบอกว่าใครที่ขายไม่ทันน่ะ ตอนที่มันพุ่งๆและขายไม่ทันเนี่ย ก็ยังถือต่อได้ใช่ไหมครับพี่บอลใครที่ยังขายไม่ทันยังถือทั้ง
ถือได้ครับ
DTAC และ True ได้เหมือนเดิมถูกต้องนะครับพี่บอลครับ
ถูกต้องครับ
DTAC ราคา Target Price ใหม่ที่พี่บอลทำไว้ของ DTAC ก็คือ54บาท50สตางค์ฉะนั้นใครขายไม่ทันในช่วงวัน2วันก่อนแนะนำถือต่อนะครับสำหรับ DTAC True ก็เช่นกันนะครับราคาเป้าหมายใหม่หลักทรัพย์กรุงศรีโดยพี่บอลคุณปฏิภาคนววัฒน์ให้ไว้ที่5บาท70เหลือแก็บประมาณ70ตังค์คำแนะนำก็คือถือต่อเช่นกันใช่ไหมครับพี่บอลครับ
ถูกครับ ถูกครับ
พี่บอลถ้าอย่างนั้นเนี่ยยังไงครับ นะครับ ขาย DTAC หรือขาย True แล้วมาถือ Advance ดีไหมครับพี่บอล มีหลักในการประกอบการตัดสินใจของผู้ลงทุนยังไงบ้างถ้ากำลังชั่งน้ำหนักว่า
<laughs>
มี DTAC หรือมี True ขายแล้วก็มาถือ Advance ดีกว่าไหม เชิญครับพี่บอลครับ
โอเค ถ้าเกิดราคาก่อนหน้านี้ผมแนะนำให้มาถือ Advance นะครับ ขาย DTAC True แล้วก็มาถือ Advance แต่ณระดับราคาปัจจุบันนะครับ ผมยังแนะนำ DTAC เป็นหุ้น top pick เหมือนเดิม รองด้วย True แล้วก็ตามด้วย Advance นะครับ ถามว่าทำไมผมพูดแบบนี้นะครับ
ครับ
แม้ว่าผมบอกว่าเฮ้ยมัน Advance เนี่ยในระยะสั้นเนี่ยมันดูดีในแง่ของปัจจัยพื้นฐานในแง่ของแนวโน้มกำไรก็ตามนะครับ ถ้าเกิดคุณยุทธนาจะเห็นนะครับ ตอนนี้ราคา DTAC กับ True เนี่ยผมเคยบอกตลอดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ยังไม่ควบรวมกันงบ จะทำให้ 2 บริษัทนี้เนี่ย มันย่อลงมาได้ นะครับ งบเนี่ยยังไงมันก็ต้องเจอ reality check อยู่แล้วนะครับพองบไม่ดีปุ๊บเนี่ยคนที่บอกว่าเฮ้ย2บริษัทนี้ไม่งบไม่ค่อยจะดีเลย ขายทิ้งมาก่อนนะครับ หรือว่าราคามันวิ่งขึ้นไปเร็วมากขายมาก่อนนะครับ ตรงนี้มันก็จะทำให้คนที่ยังไม่มีนะครับ มีโอกาสเข้าไปซื้อนะครับ ด้วยราคา DTAC ที่ใกล้กับ Tender Offer ยังไม่ได้รับรู้เรื่องของไอ้ตัว Synergy Value ซึ่งผมคิดว่ามีแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นมุมของ DTAC เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ time frame ที่ผมไล่เรียงไปสมมติว่า shareholder approve วันที่ 4 เมษายนราคาก็จะเห็นอย่างที่คุณยุทธนากับนักลงทุนเห็นว่ามันวิ่งได้เป็น 10% เลยภายในวันเดียว นะครับขณะที่ Advance เนี่ย งบดีนะครับ สมมติว่าไตรมาส 1มันออกมา beat นะครับแต่ Advance ก็จะวิ่งอยู่อย่างนี้นะครับ ประมาณสัก3ไม่เกิน 5% สำหรับ upside ที่จะวิ่ง นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าพูด upside จากราคาปัจจุบัน DTAC เป็น 10% ถึง 15% ขณะที่ Advance เต็มที่ 5% ถ้าราคานี้ผมยังเหมือนเดิมนะครับว่า โอกาสที่ DTAC จะทำให้นักลงทุนมีโอกาสได้ Capital Gain นะครับยังอยู่ในเลเวลที่สูงกว่า Advance ครับ
ครับไม่แนะนำให้ขาย DTAC หรือขาย True แล้วมาถือ Advance แล้วยังยืนยันว่า Top Pick ในกลุ่ม ICT ในมุมมองของหลักทรัพย์กรุงศรีโดยพี่บอลปฏิภาคนววัฒน์ก็ยังคงเป็น DTAC ถูกต้องนะครับ
ครับ
พี่บอลครับ
ถูกต้องครับ
นี่คือทั้ง5หลักสูตรเดิมของปีที่แล้วสนใจชมย้อนหลังยังเข้มข้นคึกคักและเป็นการปูพื้นฐานที่ดีมากๆในการเอาไว้ใช้รับมือความผันผวนในตลาดหุ้นในปีนี้สนใจเชิญนะครับ LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวและช่วงนี้ก็ยังมีราคาพิเศษอยู่นะหลักสูตรใหม่ 006 Basic to Digital Asset บวกด้วยหลักสูตรเดิม1ใน 5 หลักสูตรนี้ก็จะได้ราคาพิเศษสนใจก็เชิญนะครับ LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัว